มาหาอะไรกินก่อนอันดับแรก ถึงแล้วนะ หาอะไรกินกันก่อนเด้อ อุ้ยของขายเยอะมาก ดู น่าทานไหม <laughs> อืม มันเป็นทุ่งนาแหม กินข้าวยัง กินข้าวแล้วเหรอ กับข้าวข้างหลังอ่ะ เอาเสื้อตัวใหญ่มาไหมนี่ ได้เอาใส่รถมาไหมไซส์ใหญ่น่ะ ไปดูให้พี่หน่อยเปลี่ยน วันนี้ทีมงานใส่ซูมไลท์ มาถึงแล้วนะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยอีหยังเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเบิ่งระบายสี อุ้ยทรงสีได้อยู่นะนี่นะทรงสีได้ด้วยมั้ย ไม่ด่างด้วยนะทำเก่งอ่ะ ไปดูกับข้าวเราวันนี้ นี่ค่ะทีมแม่ครัวค่ะ มาคนเดียว ฮะ ฝุ่นมันเยอะทั้งหน้าน่ะโอ้โห ฝุ่นเยอะมาก กับข้าว อันนี้แบ่งออกยัง แบ่งออกแล้วเหรอ เหรอ บอกให้ทีมงานลงมาหรือยัง ยังอาจารย์เหรอ คืออะไร อ๋อ ข้าวเลี้ยงทีมงานคอนวอยนะคะ เสียบขนค่ะ อย่าพูดเรื่องหวยได้ไหมศูนย์ กำลัง กี่เข่าเราบอก พระเอกบุญ ตอนนี้อยู่นะหลัง ฮะ ไม่ติดนะ ไม่ติดไม่ติด สวยไปหมดใช่ไหม ทีมงานแม่ครัว ข้าวเนี่ยมันเยอะไปไหม <laughs> พี่ตกใจมากเลยเห็นข้าว โอ้ ยังเหลือทีมงานคอนวอยใช่ไหม
ใช่คอนวอยแล้วก็น้องแดนเซอร์พี่มาเขามีข้าวกล่องอยู่แล้ว
ใช่ข้าวกล่องเพราะทีมงานเอามาแจกไงแต่มันไม่พออันนี้เวทีอะไรอีกอะ ทำไมมีสองเวทีเหรอ
ตะวันด่าหนูได้ตะวันอ่ะ ข้าวลองกินดิลองกินดิ
เดี๋ยวจะมากินยังไม่ได้กินข้าวเลย เสียบขน ผัวกับเมียแข่งกันเสียบขนแล้ว นี่ค่ะ อิ่มบอกคือบ่ไปตักเอาอีก
มันหลายพูดนี่
ข้าวกล่องอีหยังมือนี้ ครับ ข้าวกล่องอะไรอะผัดอันนั้นก็ใช่ไหมข้าวกล่องไหม ใช่ไหมผัดหน่อไม้ น้องมุงมิง คูเตอร์กับน้องเพลงกำลังแต่งหน้าอยู่โอ้ย
เราก็
เชื่อว่ารอบนี้ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อแค่ใบ ค่านเล่น
งวดกับพี่ดาได้ถูก
งวดก้อนงวดเมื่อกี้กับบ่ถืองวดนี้กับบ่ถือ ซื้อ1661ออกอะไรก็ไม่รู้
มักคือกัน มาเอาไปหนึ่ง
คนเดียวตัว มาเจอกันข้างหน้านัดกันอยู่ข้างหน้าบ้านพวกบ้านแม่ฝนแม่หยังน้องเพชรก็แต่งหน้าอยู่ สวัสดีค่ะคนสวยแต่งหน้าไวแทบมือนี่ สวัสดีค่ะ6 โมงสวัสดีค่ะครูเตอร์นะคะ เล่นไว้บอกมือนี่ ขึ้นทุ่มหนึ่งเลยนะ ไปบอกพ่อเพิ่นมาตักเอากับข้าว กำลังเช็ค เครื่องเสียงกันอยู่นะคะ น้องเพลงแต่งหน้าอยู่ให้น้องเพลงแต่งหน้าอยู่ไปอยู่ข้างนอกกัน คอนวอยเพิ่นกำลังตั้ง คอนวอยก็ยังไม่เสร็จงานนะคะกำลังตั้งไอเวทียังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ายังไม่เห็นมากินข้าวค่ะยังเหลือคอนวอยที่ยังไม่ได้ทานนะคะกับแดนเซอร์นิดหน่อยแดนเซอร์น่าจะกินไปแล้วนะ ทีมงาน เป็นทุ่งนานะลานแบบดีมาก เป็นทุ่งนาพี่น้องทุ่งนาที่เกี่ยวเข้าไปแล้วเห็นไหมหน้างานคือดีมาก ใส่แมปตัวฝุ่นหลายไหมสวัสดีหมดทุกคนนะคะ
จะเป็นเจ้าภาพโดย 300 บาทด้านนี้นะเจ้าภาพโดย 300 นะไม่เป็นไรก็เครื่องใส่เงินเหรียญนะ
อืม
รับไปเลยนะก็คุณหนึ่งคืนนะจุดประกาศเลยครับ100อนุโมทนาสาธุ
วันนี้เล่นเร็วนะครูเตอร์บอกว่าขึ้นทุ่มหนึ่งเลยนะ วันนี้ขึ้นทุ่มหนึ่งนะคะ
500 500นี่นะเชิญจ้ะ500นะพระสมเด็จพระสมเด็จนะที่จ๋าเขียนชื่อที่ทองก้อนใหญ่นี่เลยจ้ะ500นะแล้วเดี๋ยวใส่ตู้นี่เลยจ้ะที่เดี๋ยวรับ นะพระสมเด็จแล้วก็ล็อกเก็ตหลวงพ่อ
บอสยังไม่เห็นเข้ามานะบอสยังไม่มา
ร่วมทำบุญ500อนุโมทนาสาธุนะ เขาเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาตินะมาร่วมทำบุญ500นะครับเอาเชิญครับคุณจ๋านะพระบาทลอยฟ้ามหามงคลนะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวกินน้ำกันแล้วเหรอ กับข้าวอยู่รออยู่นะใครโอ้ยผู้เบาเนอะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมดทุกคนน้องๆก็แต่งตัวเดี๋ยวเต้าแก้ม กินข้าวยังเต้า <laughs> แต่เรื่องที่จะเต็มเดี๋ยวอ๋อนี่เหรอคนแต่งหน้าให้วินเนอร์โอ้ย เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใช่ค่ะ วัดตะพังนะคะคนมันหลายเลยใส่น้องๆแต่งหน้าวันนี้ขึ้นเร็วนะ วันนี้ขึ้นเร็วนะวันนี้ขึ้นทุ่มหนึ่งเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนพูดอะไรมีศิลปะอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่เลอะด้วยทำไปให้ลูกสาวเหรอทำให้ลูกสาวเหรออ๋อหมูเด้งด้วยนะ กินน้ำ พากันกินข้าวกินน้ำกันหมดแล้วเหรอ ซ้ายขวา มาแม่พี่ไก่ พี่ไก่มาเลย สองหม้อพี่น้อง ต้มยำสองหม้อ กระดูกอ่อนกระดูกแก้ว น้องๆรีบแต่งหน้าเดี๋ยวน้องๆจะมากินนะคะเพราะว่าขึ้นเร็ววันนี้ขึ้นทุ่มหนึ่ง เอาล่ะเนาะเดี๋ยวบอสมาเดี๋ยวไล่ให้เบิ่งเด้อ น้องน่าจะยังไม่ได้มา มาแม่พี่ไก่